โหลสวัสดีครับหัวหน้าอ้อมครับ ตอนนี้ขณะนี้ได้พบวัตถุต้องสงสัยเป็นกระเป๋าดำอยู่ห้องน้ำอาคารหนึ่งชั้นหนึ่งครับผม
ให้ออกมาจากจุดนั้นก่อนค่ะ
ครับ ครับผม
นะให้ส่วนที่เกี่ยวข้องเขามาดูโครงสร้างของอาคารก่อนนะครับ อาจจะมีผลกระทบต่อโครงสร้างอาคารนะครับ